กับผมร้อยโทสุวิทย์ สนธิปาน จิตอาสา 904 กองพันทหารปืนใหญ่ที่11กรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพามาอย่างจุด unseen อีกที่หนึ่งของจังหวัดลพบุรีนะครับ คือวัดเขาพระยาเดินธงตำบลเขาพระยาเดินธงอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับสำหรับจุดนี้นะครับมันจะเป็นจุด unseen สำหรับยามเช้าที่มีทะเลหมอก แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปด้านหลังนะครับ เป็นจุดที่จะสามารถชมทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าได้นะครับตามมาครับผม
มาร่วมทำกิจกรรม
ก็มาเราเข้ามานะครับแล้วก็เจอสิ่งสักการะนะครับ คือหลวงปู่หินนะครับ ที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดเขาพระยาเดินธงนะครับ
ทำด้วยใจสัตย์
ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมจุดชมวิว สำหรับยามเช้านะครับว่า เป็นยังไงนะครับ
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดี อาสาทุกคนมีหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่ โครงการพระราชทานนามี
นะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวบริเวณด้านหลังขององค์พระหลวงปู่หินนะครับ บริเวณนี้จะมองเห็นเขื่อนป่าสักนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงน้ำหน้าน้ำลดนะครับ ก็จะชมเห็น ทิวทัศน์เนี่ยสวยงามมากนะครับ จะมองเห็นหมู่บ้านที่ น้ำเริ่มผุดขึ้นแล้วจะมองเห็นพื้นที่เดิมนะครับ ที่เป็นพื้นที่ของเขื่อนป่าสักก่อนที่จะมีการก่อสร้างเขื่อนป่าสักนะครับ บริเวณกึ่งกลางนี่จะเห็น สะพานแล้วก็หมู่บ้านนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ตอนนี้ค่อนข้างจะสายแล้วครับ ที่ผมมานี่ก็จะ ยังไม่เห็นทะเลหมอกเท่าไหร่แต่ก็ยังพอมีทะเลหมอกให้เห็นบ้าง นะครับ เดี๋ยวผมพาไปมุมนู้นต่อนะครับ เมื่อเราออกมาจากจุดชมวิวบริเวณหลังองค์หลวงปู่หินนะครับเราก็จะมา ออกมาแล้วก็จะเจอตู้บริจาคนะครับถ้ามาผ่านไปผ่านมาแล้วก็แวะบริจาคให้วัดสักนิดหนึ่งนะครับเป็นค่าน้ำค่าไฟเพราะเรามีห้องน้ำของวัดอยู่นะครับ
สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผล
แล้วต่อไปผมจะพาไปจุดชมวิว แล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่สามารถกางเต็นท์ได้ที่อยู่ บริเวณนอกวัดนะครับ
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สา
สำหรับบริเวณหน้าวัดที่นะครับเมื่อเราอยู่หน้าวัดนะครับตอนนี้ก็จะเป็นจุดผ่อนผันที่ทางวัดนะครับให้กางเต็นท์ได้บริเวณหน้าวัดนะครับก็จะเห็นว่าช่วงนี้ก็จะเริ่มมี ประชาชนนะครับมากางเต็นท์เพื่อพักผ่อนนะครับแล้วก็ ดูพระอาทิตย์ขึ้นบริเวณยามเช้าก็ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ น่ามาพักผ่อนนะครับเป็น unseen ของจังหวัดลพบุรีอีกจุดหนึ่งนะครับบริเวณสำนักสงฆ์เขาพระยาเดินธงนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับช่วย กันมาพักผ่อนแล้วก็มาเที่ยวทำให้ตรงนี้มันเป็นจุด unseen มากต่อไปนะครับ
ทุกชาติทุกศาสนา ร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวร
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ให้กับเราด้วยนะครับแล้วคราวหน้าเราจะไปที่ไหนต่อก็ขอฝาก ช่วยกันติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตนไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี้
อาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่ โครงการพระราชทาน โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ด
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยร่วมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ี ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชน ประชาชนร่วมมือร่วมใจ สร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยร่วมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้
สวัสดีครับกับผมร้อยโทสุวิทย์สนธิปานจิตอาสา 904 กองพันทหารปืนใหญ่ที่11กรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพามาอย่างจุด unseen อีกที่หนึ่งของจังหวัดลพบุรีนะครับ คือวัดเขาพระยาเดินธงตำบลเขาพระยาเดินธงอำเภอพนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับสำหรับจุดนี้นะครับมันจะเป็นจุด unseen สำหรับยามเช้าที่มีทะเลหมอก แล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปด้านหลังนะครับเป็นจุดที่จะสามารถชมทะเลหมอกและพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าได้นะครับตามมาครับผม
มาร่วมทำกิจกรรม
ก็มาเราเข้ามานะครับแล้วก็เจอสิ่งสักการะนะครับคือหลวง
สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลา
ปู่หินนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดเขาพระยาเดินธงนะครับ
อุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้
ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชม
ร่วมแรงกายแรงใจสร้าง
จุดชมวิว สำหรับยามเช้านะครับว่า เป็นยังไงนะครับ
หัวใจพัฒนาชาติไทยร่วมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหน สมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สามัคคี ปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ด
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยร่วมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้
ี
นะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวบริเวณด้านหลังขององค์พระหลวงปู่หินนะครับ บริเวณนี้จะมองเห็นเขื่อนป่าสักนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงน้ำหน้าน้ำลดนะครับก็จะชมเห็น ทิวทัศน์เนี่ยสวยงามมากนะครับ จะมองเห็น หมู่บ้านที่ น้ำเริ่มผุดขึ้นแล้วจะมองเห็นพื้นที่เดิมนะครับที่เป็นพื้นที่ของเขื่อนป่าสักก่อนที่จะมีการก่อสร้างเขื่อนป่าสักนะครับบริเวณกึ่งกลางนี่จะเห็น สะพานแล้วก็หมู่บ้านนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ตอนนี้ค่อนข้างจะสายแล้วครับที่ผมมานี่ก็จะ ยังไม่เห็นทะเลหมอกเท่าไหร่แต่ก็ยังพอมีทะเลหมอกให้เห็นบ้าง นะครับ เดี๋ยวผมพาไปมุมนู้นต่อนะครับ เมื่อเราออกมาจากจุดชมวิวบริเวณหลังองค์หลวงพ่อปู่หินหลวงปู่หินนะครับแล้วก็จะมา ออกมาแล้วก็จะเจอตู้บริจาคนะครับถ้ามาผ่านไปผ่านมาแล้วก็แวะบริจาคให้วัดสักนิดหนึ่งนะครับเป็นค่าน้ำค่าไฟเพราะเรามีห้องน้ำของวัดอยู่นะครับ
สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผล
แล้วต่อไปผมจะพาไปจุดชมวิวแล้วก็เป็นจุดหนึ่งที่สามารถกางเต็นท์ได้ที่อยู่ บริเวณนอกวัดนะครับ
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดี รู้รักรู้สา
สำหรับบริเวณหน้าวัดที่นะครับเมื่อเราอยู่หน้าวัดนะครับตอนนี้ก็จะเป็นจุดผ่อนผันที่ทางวัดนะครับให้กางเต็นท์ได้บริเวณหน้าวัดนะครับก็จะเห็นว่าช่วงนี้ก็จะเริ่มมี ประชาชนนะครับมากางเต็นท์เพื่อพักผ่อนนะครับแล้วก็ ดูพระอาทิตย์ขึ้นบริเวณยามเช้าก็ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดหนึ่งที่ น่ามาพักผ่อนนะครับเป็น unseen ของจังหวัดลพบุรีอีกจุดหนึ่งนะครับบริเวณสำนักสงฆ์เขาพระยาเดินธงนะครับก็ฝากทุกท่านนะครับช่วย กันมาพักผ่อนแล้วก็มาเที่ยวทำให้ตรงนี้มันเป็นจุด unseen มากต่อไปนะครับ
ทุกชาติทุกศาสนาร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวร
สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ให้กับเราด้วยนะครับแล้วคราวหน้าเราจะไปที่ไหนต่อก็ขอฝาก ช่วยกันติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หัวใจพัฒนาชาติไทย จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยร่วมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย